สวัสดีครับ อั่น ทักทายพี่น้องนะ โอ้ คือยิ้มจั่งซั้น
เอ้า ยิ้มแบบ แบบว่ากุลสตรีไทย
อ่า มาตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ที่หลังเวทีนวนคร เปิดฉากเปิดคลิปมากับ อ่า พระเอกน้อย
อุ๊ย
พระเอกน้อยบ่
นาง นางเอกผู้น้อยน้อย อันนั้นผู้บักใหญ่อะ
น้อยกว่าลำโพงนิดหนึ่ง
อุ๊ย
พี่เอ๋
กล้องก็สวยแท้วะ
ฮะ
กล้องก็สวยแท้
เขาก็ยังว่าอากาศฟ้าหลังฝนมันแจ้งแล้วพี่น้องนะเอ่อนะครับทางนี้
อากาศมันสวย
เออ
มันเป็นน้ำสีท้องฟ้า
มันอากาศมัน มัน มันนิ่งเดะเวลาเรานั้นแล้ว ตอนนี้คือฝนเซาแล้วนะครับ
โอ้ เลิศ
คือได้มีร่มก่อนหมู่แท้
แม่คือมีลม
ผมไม่อยากปัวให้แต่บ่ถิ่มเพราะว่าบ่บ้านนี่ยืมเพราะว่าอื่นไม่ถิ่ม
โอ๊ย สนิมเต็มข้างในนั่น กางบ่ได้แล้ว ไปเบิ่งหม้องนั่งก่อนป่ะเรา
เลิศมีตาเฮ็ดเลิศ
เราก็เลยปล่อยเอาติบัด
แต่ละเถอะ
รถเอื้อย ไอ้กรรชัยตั่ว อ้าว นี่เด้เต็นท์ข้อยก็ได้ เราบ่ได้นั่งได้
โอ๊ย คือได้หม้องนั่งดีแท้
แต่ว่าหม้องย่างไปนี่ติ มันสิย่างไปได้บ่เท่านั้น เอาของไว้ก่อนพี่น้อง พาย่างไปเบิ่งทางพู้น มันสิย่างไปได้บ่เท่านั้นล่ะ อ๋อ หลังเวทีเราอยู่ทางใด นี่บ่
อืม
อันนี้นั่งจักคนนี่
อ๋อ
แยกบ่
เอ้ยหอคน
เอกับปายบ่
บ่มีก็มีล่ะ
โอ้ อันเต็นท์พู้นน่ะคือเหลือแต่อั่นโครง
ไปก็ได้เด้อ
ปางง่างอยู่แค่นั้นนะ
เบิ่งสภาพมันติล่ะมันสิหาเบิ่งจั่งใด
มันก็สิได้มื้อเดียวนี่
มันกางสุดบ่ได้เนาะบัดนี้เนาะ เขา
นี่แหมเบิ่งแหม
มัน ไส
ในส่ำนี้หนึ่ง
มันก็หักแล้วมันปลิ้นไปแล้วเนาะ เหล็กมันบ่ได้ มันยึดกันไว้แค่น็อตน้อยน้อยหนึ่ง
คือบ่ได้แล้วเด้
มาอีกคือเหลือแต่คนเท่านั้นแหล้วบ่ล่ะ
หั้นเด้
มาอีกก็คือแบบไปแล้ว
อีกอันหนึ่งน่ะอยู่นั่น
ไส
แต่อีต้นหายพู้นเว้ยพู้นแหม
อันเหลือแต่โครงก็ยังว่า
เออ กับผ้ามันนี่เด้แต่อีต้นหายพี่น้องเอ้ย
โอ๊ยเนาะ สู้เอาพี่น้องสู้สู้ แต่ว่าย่างไปทางนั้นย่างได้บ่บุ
แม่ว่า
ข้อยสิได้ใส่เกิบบูตเดะมื้อนี้
ใส่อันละเวทีมันทางใด
เกิบบูท
นี่เกิบบูตนี่เด้
เกิบบูทอยู่แถวนี้มีมีขายบ่
บ่มีแล้ว
บ่มีแล้วคันว่านั้น
โอ๊ยซันทำไมไม่ดูแลเต็นท์ให้นี่เลย
อะไร
ทำไมไม่ดูแลเต็นท์ให้นี่ด้วย
เต้เต้นอะไรพุ่นฟิวไอ้พุ่นฟิวแบบปึ๊ดตัวยังสีเลยแม่
ไม่แล้วทำไมไม่ดูแลให้ด้วย
มาดูแลจะไหนแต่นี่ก็ยังเอาสิบอยู่
เอาก็
มันเต้นจ่องไว้ว่าซั้นตั่วนี้
เอากระจ้องกระจ้องกะดูแลสามอันนั่นสิเป็นยัง
จะมาดูแลสามอันจะได้คนว่ามันปีศาจ
บ่แม่น
ก็แยกออกเลยแม่ล่างอ่ะ
บ่แม่นอั่น ทศกัณฐ์มันสิได้มีสิบมือปานนั้น
อาจสิได้เกาะไปน้ำเต้นกันคันดูแลผู้เดียวเอิ้นคัน
เออ
เห็นไหม
จับเต้นเกาะ
จ่มมันหั้นน่ะ จ่มดูบัดนี้
ซอนซอนไม่ไม่ take care ไม่อะไรนี่เลยทอนซอนน้อยแต่ว่าป๋า
โอ้ย
ซอนซอนไม่ดูแลให้
อ๋อ อันนี้ก็คือไม่ปูพื้นใช่ไหม
มามีเลย
<laughs> ชื่อหยังเกาะ โอ๊ย
มามี
สร้างของไอ้โบมาเบิดเลยแม่สร้างอันพวกอะเอาชุดออกมาตากพอตากปุ๊บก็เลย
มันมันมีหมองตากได้อยู่บ่
ก็ดีเลยก็ตากใส่นี่
เอาเว้นนี่ ฝนตกเอิ้น
บอมันมันแดดบักแหงเลยเด้แดดก็เลยเอา
แดดอยู่บ่
มันมันแดดคักก็ยังว่า
มาตาก แล้ววันนี้
มันบ่คือมันสิตกเลยสิบ่
เป็นโงนเป็นโงนมา
แล้ววันนี้ก็แหล่มาวันนี้ก็เลยพากันเก็บอันนี้ แต่ว่าก็เต้นนี่กลางแล้วแต่ว่า
เธอเฮ็ดจังไงเอาเธอเธอเธอเฮ็ดจังไดเธอจองจังได
แม่ก็จับตัว
ไปเฮ็ดจังได
บอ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 
เฮ็ดท่าใด
แม่เมื่อยแม่เมื่อยหลาแม่เมื่อยแม่เมื่อยแหงหลาเอ้ย
เฮ็ดท่าใด
มันเต้นจ่องไว้ <laughs> สิบ่คือข่างคือหยังนี่บ่ ไปไสหะ
ไม่คุยกับซอนแล้วนะซอนไม่ดูแลเต็นท์ให้
ไต่ไปไต่ลอกกันนะไปเบิ่งไต่ลอกปะ
ใต้เวทีบ่
ซอนไม่ดูแลให้
เอ้าอยู่นี่มันก็สิบ่ดีกว่าติยาย
เลิกกันเลย
แม่ใหญ่
แม่มันก็ดีกว่าแต่ว่ามันเบิ่งไต่ลอกซื่อ
ป๊าดเขาเจ้าคือมาถิ้มจั่งซี้เราสิย่างไปจั่งใดบัดนี้สิบ่ได้ลุยขี้ตมไปติ เอ้า เขาแต่งหน้าเทิงรถบัสติหนิ มีไฟบ่คือเห็นหุ่ง โอ้ <laughs> แต่งหน้าเทิงรถบัสเอาพะนะ ป๊า ป๊าดคือทางตรงกลางนี่มันเข้าบ่ได้เดะนี่
ๆถ้าถ้าเขาสิไปคือเป็นจั่งซี้
เหมารถลงไป เหมารถ ไปเอารถมาจอดนี่ขึ้นขี่ไปเวทีเอามันจั่งนี้นะ อิหยังเกาะ
ไม่ยังไงสิใส่เตี่ย
ไปซื้อเกิบบูตไส
พี่แก้ม พี่แก้มซื้อเกือบบูใส่
ซื้อมาแต่กันนั้นแหล้ว อันนี้ก็ซื้ออยู่พู้นเดะ ซื้ออยู่ อั่น มาแต่นั้นพู้น
นอแม่
พูดสันพูดสัน
บูสันคืนเอาคืนเล่นมาแม่
พูดสันพูดใส่กูไผกูมันโหลดสีแดงสีเขียวสีส้มสีฟ้า
ป๊าด สิบ่ส่ำ อั่น ดาวฟ้าปีนนี่บ่แม่
ซ้ำกันกับอันดาวฟ้าปีน
นี่แหม
แบบว่าเขาเป็นไฮไลท์แบบนึงคือ
แม่นแม่นแม่น
ผมนี่ใส่แบบนี้
โอ้ อ้ายคือได้เกิบบูตงามแท้
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ซื้อมาแต่ไสเกิบบูตหั้น
มาหมูแม่ซื้อมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่อยู่งานออกกรุงเทพนั่นงาน
หมู่แม่ซื้อมาแต่ไหน
หมูแม่ซื้อมาจากตลาดปากนู้นลกล่า
คู่เท่าใดเนี่ยคุณ
นี่สวัสดีค่ะ
เฮ็ดทาพร้อมเฮ็ดทาพร้อม
ถ้าก็ย่างแบบมั่นใจเนาะว่าไม่เกือบบูดเกือบหยังเนาะเออ
ย่างบัวบัวไปโลด
เออ เออเออ
เออ
เออ
ล้มลงหั้นบัดนี้ คันได้เฮ็ดนั่น
พูดมาขายให้สู้มัน
เอ้า
เอาน้ำเปล่าให้หน่อยค่ะ
ป๊าดเต็นท์เขาเจ้ามีกองเฟืองเฮ็ดให้ อั่น เฮ็ดดีแท้น่ะ
คุณแม่ก็ คุณป้าแก้มก็หัวละจักบาท
โน้ตอุ้มไปด้วยหน่อย
อยู่นั่นสิบ่มีบ่ร้านค้านำมื้อนี้บ่มีเกิบบูตขายบ่ฮึ
ไปเบิ่งปะ
ย่างไปเบิ่งบ่
เดี๋ยวเบิ่งก็บ่เห็นหลังค่ะ
นี่ร้านแถบฝั่งทางนั้นน่ะปะมัน มันข้ามง่ายอยู่
ฟังไปเบิ่งบ่
ไปบ่
เฮ้ย มันทันได้แล้วเด้อพู้นน่ะซั่วสิ
ก็เอาโลด
ไฟอิหยังซั่วสิมา พอดีกลับมาก็พอดีแต่ง เพิ่นก็รำเรื่องคือเก่า ทันอยู่เรา
โน้ตได้เดินไปตลาดทางนั้นไหม
ไม่ จะได้ไปเลยลงมาก็รู้มาจัดล็อกเลยนี่
มีเกิบ บ่มีเกิบบูตแม่นบ่
กลัวว่าอยากอยากอยากได้รองเท้าบูท
มันต้องใช้แน่นอนเลย
ใช่
ดูสิมันไม่ได้แล้วมันเกิดมันจะเป็นเพิ่มเติมส้นหยองเลยนะนี่ มันจะทำให้เรามีส้นหยองโดยอัตโนมัติเลยนะขี้ตมนะหมูแม่
เออ แล่นแล่นแล่นเลย เอาเลย ลุยไปเลยบัด
ไปแบบทางไหนก็ได้
ป๊าด เออ
ผมยาวแห้ง
มื่นล้มลงหั้นเนาะก็จะแต่อยากหัว
ไปอยู่บ่
ย่างไปเบิ่งบ่ซะปะ
หาปากหลายๆมาต่อ
พี่กะ
ห่วงก่อน
กลับมาใส่ทางบุญมันมันมีหลายขาย
มันมีบ่ตลาด
ชื่อโบน
มันมีร้านร้านอันย่างไปมันว่ามันจะเป็นตลาดเป็นกี่แถวมันมีร้านขายของชำ
เออ น่าจะมีดอกคันร้านยี่สิบไปเบิ่งปะ
คล้ายๆร้านยี่สิบ
แต่ว่าผู้นี้มีอยู่
อยู่ฝั่งผุนมันบอก
อันนี้มีอยู่คู่หนึ่งเอาไว้อี อีซอนมันเอาไปใส่ก็เลยไปซื้อ อยากได้แบบสั้นเนาะ มันจั่งบ่รัดนั่น
มันจะได้ลิกจิต
ซอน
ว่า
อันสิใส่แม่นบ่อั่นเกิบอันตัวนั้นน่ะ
ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งอั่นเกิบบูตสั้นก่อน
เพื่อพูดอะไรนี่
เกิบผู้นี้แหล้ว
นี่บอก
เออ ซื้อไว้ตั้งแต่พู้น เอา เอาไว้แหน่นี่
เอาบอกเอาบอก
บ่สิไปซื้อคู่สั้น
เอาของเจ้าบ่นี่
แม่น
เอาไปเออคือเดินมาใส่
ก็มันเอาไปใส่ อุ๊ย มันมีอยู่ในถุงอันนั้น คันว่าของอีเอ้อก็สิเป็นของอีเต๋าเอาไว้ในถุงอันนั้นให้อยู่
เอาฝากเนี่ยไม่ฝากไปคุย
ถุงอั่น ถุงสี ถุงอั่น กะทะเลน่ะแหม
ที่ใส่
เอาที่เธอเอาใส่ท่าเต้นผ้าสแลนน่ะแหม
เอาบอก
แม่นมันมีคู่หนึ่งในหั้นอยู่เดะ
เอาดิ
เออ ไปเอามาใส่โลด เดี๋ยวสิย่างไปเอาอั่น เอาไปให้อีเอ้อ เอา สิเอาไปย่างไปเบิ่งอั่นแบบสั้น ห่ามันมีแบบสั้นใส่ซั้นเดะ
แนวผ่านทางไปนี่ได้บ่
แม่น ดีครับแม่ <laughs> ย่างยากแม่เอ๊ย มันจื้น ฮ้วย ปากคือบ่อยู่ <laughs> มันอันนั้นเดี๋ยวบ่ยามว่าสิย่างไปเบิ่งเกิบบูตเดะแม่เดี๋ยวนี้
ไอ้แก้มมัน
โอ้ ซื้ออยู่ไสแม่
นี่ละนี่เนี่ยตลาด
ย่างไปฮอดบ่ไกลบ่
ไกล
โอ้
เอารถแม่ไปวะกันไม่ใส่แม่พาไป
อุ๊ยบ่เป็นหยังแม่เดี๋ยวบ่มันมีร้านของชำอยู่นี่เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอยู่นี่ก่อนแม่
เดี๋ยวนะ มองกัน
ว่า
ยี่สิบบาทไหม
ยี่สิบบาทแม่น
แมนย่างไปแยกไฟแดงอยู่ขวามือ นี่นี่แยกไฟแดงเลยตามปตทไปจักสองร้อยเมตรอยู่ขวามือเขียนว่าติกลาดขายรถน่ะมือสอง
ครับ อืม เดี๋ยวย่างไปเบิ่งแม่ไปป๊าดแม่ต้องไปซื้อเกิบบูตก่อนเรานี่ ซื้อเกิบบูตก่อนแม่นทางกลางเข้าบ่ได้มันเละแรงเป็นหนองน้ำไหมทางกลางน่ะ แต่ว่าเต็นท์หมอลำก็อยู่กลางน้ำเลย เป็นเกาะกลางหมอลำเลยย่างไปพู้นก็ได้แม่นั่นท้ายรถบัสข้ามข้ามถุงไปน่ะ ข้ามถุงท้ายรถบัส เอาพี่น้องร่ำลาคลิปนี้ซะก่อนเด้อนะครับ เดี๋ยวโบ้ไปซื้อเกิบบูตก่อนพี่น้องย่างให้เบิ่งเกิบบูตเอาไว้อันนั้นเพราะว่าคู่หนึ่งอั่นซื้อไว้แต่ก่อนมันมันคู่ยาวเอาไว้อั่นแบ่งกับอีซอนใส่ก็เลย ไปซื้อแบบสั้นมาใส่มันจั่งย่างง่ายครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ พี่น้องเดี๋ยว ไปดูอุปกรณ์ในการอ่าอำนวยความสะดวกก่อนนะครับ คืนนี้ ขอบคุณกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
สามขีด.